งัวพี่เป่งมั่นฝ่ายมูลอำเภอท่างผาวัวลูกผสมคู่นี้ก็ เปิดราคาดีนะครับ เป็นวัวแม่สาว2ตัวสูง เมตร 10 เซนนะตัวละนะครับ ราคาเปิด 10,000 ตัวละ 5,500 ราคาเปิดอยู่นะครับ ต่อกันจริงก็อาจจะต่ำหมื่นด้วยคู่นี้ นี่ฮะวัวแม่สาวน้อยแบบนี้มันไม่มีคนหาวัวเลี้ยงนะเดี๋ยวนี้ก็เลยราคาแบบนี้เลย เปิดถูกก็ยังไม่ได้ขายอยู่ครับ แต่ถ้าวัวหนุ่มดูดิวัวหนุ่มตัวนั้นเล็กกว่านี่ของเจ้าเดียวกันนะครับขายไปแล้วนะอันนี้ ก็ผอมอยู่นะ แต่คนซื้อไปเลี้ยงเขาก็สู้ราคาครับตัวผู้ตอนนี้นะครับ 6,000 นั้นขายไป นะ ตัวนั้นประมาณเมตรเดียวด้วย เล็กกว่านะครับขายไปแล้ว 6,000 บาท ส่วนคู่นี้ ยังอยู่ครับ แม่สาว 10,000 พี่เป่งเจ้าของงัวอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผานะครับ พ่อหนันบ้านหนองแดงอำเภอเชียงกลาง มา3ตัวนี้ถ้าท่านเอาเฉพาะตัวเล็กแม่สาวน้อยแม่เดียวนะ 4,000 บาท แต่ถ้ายกเซตนี้ 15,000 บาท ทุกท่าน ตัวนี้ 4,000 คู่นี้เอา10,000นะครับคู่นี้ท่านจะเอา10,000คู่นี้10,000ก็แสดงว่าตัวนั้น 5,000 ตัวนี้ 4,000 เอาทุกท่าน พ่อหนันเจ้าของงัว แล้ว ราคาฟังได้ราคาฟังได้นะ เนี่ยคู่นี้10,000เนี่ยตัวเล็ก 4,000 ตัวใหญ่ก็คงจะ 6,000 นี่ราคาให้ต่ออยู่ครับคงจะต่อได้พอสมควรราคาเปิดแบบนี้นะครับ จุ่มนี้ 15,000 ทุกท่าน 5,000 4,000 6,000 ลองโทรหาพ่อหนันดูนะครับท่านอยู่บ้านหนองแดงอำเภอเชียงกลางครับผม ท่านได้หางัวไปทำเนี่ยผมเชียร์ตัวนี้หน่อยนะ 5,500 บาท ประมาณเมตรกว่าแล้วนะ เจ้าของงัวพี่แทน อยู่บ้านมอนตำบลมรนครอำเภอปัวนะครับ 5,500 บาทแม่สาวแม่นี้นี่ เป็นเล่ไทย เป็นเล่มั่นนะตัวนี้นะเป็นเล่มั่นนะครับคู่นี้ 13,500 แม่นี้อยากให้นำไปเลี้ยงนะใช้ได้อยู่นะครับสไตล์ไทยๆเราเล่ไทยเนี่ยนะตัวนั้นก็เล่ไทยเหมือนกัน ตัวนั้นน่าจะเป็นเล่มั่น เนี่ยแม่สาว3ตัวเนี่ย 5,500 แล้วก็คู่นี้ 13,500 ก็ตกไปตัวละ 6,000 กว่าบาทนะครับเอา ตัวใหญ่สุดตัวกลางนี่ได้นะครับเมตร 20นะ ตัวนี้เมตร 20ได้นะครับตัวนั้นก็หย่อนไปหน่อยแล้วก็ เอาลองดูทุกท่าน3ตัวนี้ ตามเบอร์ที่ผมขึ้นนะครับพี่แทนอยู่บ้านมอนตำบลวรครอำเภอปัวครับ นี่ตัวนี้ก็มีคนจองอยู่แต่ว่าราคาก็ยังไม่ตกกันนะครับยังไม่ตกกันนี่งัวน้องฟิล์ม บ้านม่วงอำเภอท่างผา ผอมอยู่เนาะ ผอมอยู่นะครับ อายุดีเลยละตัวนี้10,000นะครับท่านเปิด10,000ตัวนั้นขายไปแล้วตัวนอนนั่นนะ10,000สูงตัวนี้สูงนะครับแข้งขามันยาวแต่ผอมสูง 11,000 บาทน้องฟิล์มบ้านม่วงอำเภอท่างผาครับ ขายดิบขายดีแล้วครับวัวควายไซส์แบบนี้นะครับนี่เมืองน่านเดี๋ยวนี้ มันอาจจะทั่วเมืองเหนือก็ได้เนาะเดี๋ยวนี้เขียงมันเกิดขึ้นเยอะก็เขียงมันเกิดเยอะคราวนี้ก็ถ้าทำตัวใหญ่ก็ไม่หมดในวันก็เป็นเนื้อตกค้างอะไรเงี้ยเขาเลยทำแบบนี้กันพี่เอก กี่พันนะขายไปกี่พันนะ
3,700
3,700 บาทลุงเพชรนะครับลุงเพชรขายไปให้กับ คุณน้าท่านนี้ผมก็ไม่เคยเห็นท่านมาตลาดนะฮะ ขายกันไป 3,700 บาทก็โอเคนะควายตัวนี้นะครับลุงเพชรก็ขายดีจริงๆแต่ว่าได้ขายแต่ไซส์เล็กๆล็อกหน่อยล็อกหน่อย ล็อกซ้ายล็อกขวา โอ้แสดงว่ามือโปรแน่เนี่ย มือโปรแน่มาเงี้ยเอาละครับผมควายก็ยังไปได้เรื่อยๆนะครับ นายฮ้อยควายรายใหญ่ อีกท่านหนึ่งของเมืองน่านนะพี่เงียมนี่นะพี่เงียม มากี่ตัว มา7ขายไปแล้ว โอ้โหมา7ขาย5ดูสิครับขายดีทุกนัดแต่พี่เงียมนะเหลือ2ตัวนี้นะทุกท่านนะ ผมถามราคาแล้วตัวเล็กเนี่ย 10,500ผู้หนุ่มสูงประมาณ1.15 เมตรแล้วก็ตัวใหญ่เนี่ย 13,000อันนี้เนี่ยฮะดู อันนี้ได้ถึง1.25 เมตรนะครับ 13,000เหลือ2ตัวเนี่ยครับ เหลือ2ตัวนี้ พวกแม่นางใหญ่ๆมันจะไปเหลือเนาะราคาที่พี่เขาขาย 10,500เนี่ยดูแบบเนี้ย แม่นางใหญ่ๆตัวนี้สูง อาจจะได้ถึง1.3 เมตรนะครับตัวนี้นะขายไป 10,500ไม่เหลือแล้วครับราคาแบบนี้ ไม่น่าพี่เขาขายดีนะครับ ฝั่งโน้นลุงเพชรก็ขายดี เนี่ยแบบนี้ก็ขายหมดแล้วนะครับพี่เอี่ยมนะครับ 10,500 10,500เนี่ย นอนตัวนี้ก็ขายแล้ว2ตัวข้างหลังโน้นก็ขายแล้วนะครับผู้หนุ่มแบบนี้ พี่เอี่ยมน่าจะ ไปได้ควายเส้นนี้มาจากทางอุตรดิตถ์แถวนี้แหละครับพี่เขามีขาประจำอยู่แถวนี้ 10,500นะครับ นี่ราคาขายนะครับราคาขายข้าวเขียง อ่ะทุกท่านก็ ควายก็ยังได้ออกกันพอไปได้ครับผมเส้นนี้ลองโทรหาพี่เหี่ยมนะครับ นี่ ลองเหลือเฉพาะ2ตัวนี้ 13,000 กับ 10,500ครับ ลุงเพชรขายกี่ตัวแล้ว
โอ้ขายไป
ลุงเพชรขายไป 7-8 ตัวแล้วสไตล์ควายลุงเพชรน่าจะมาจากอุตรดิตถ์หรือพิษณุโลกกับชุดเซตนี้ น่าจะมาจากพิษณุโลกนะครับดูทรงควายนะครับเนี่ยตัวเล็กตัวกระปัดกระแป๊ดเนี่ยลุงเพชรขายไปแล้วตัว 3,000 <laughs> น่ารักดีอ้าวผูกก็ผูกพอดี เอาผูกไม้ผูกไม้นี่ขายไปแล้วนะครับตัว 3,000 นะครับแบบนี้นะ นี่แบบนี้ก็ขายไปแล้ว 3,000 เหมือนกัน เดี๋ยวคือลุงเพชรมีตั้งแต่ 3,000 ขึ้นไปอ่ะ ลุงเพชรไอ้ตัวใหญ่ข้างหลังตัวอะไร เนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้อะไรตัวเนี้ย 11,500 อ่ะอันนี้ขายไปแล้วนะครับตัว 3,000 ลุงเพชรก็คงจับมาจากตลาดวัดโบสถ์แล้วครับแบบนี้ <laughs> พวกนี้ 11,500 ทุกท่าน 11,500 บาทมีเพียบเลยนะครับ มีเทียบเพียบเลย แล้วก็มีกลุ่มที่ 4,500 อยู่หลายตัวนี่พวกนี้ยังอยู่นะครับยังอยู่ พวกนี้ยังอยู่ฮะตัว 4,500 อยู่ 3-4 ตัวแล้วพวกนี้ 11,500 ก็ราคาควายดูเหมือนจะขยับนะครับเนาะ ราคาควายดูเหมือนขยับแล้วเนี่ย ดูมาสองเจ้านี้เห็นเลยเนี่ยอีสานก็ขยับนี่ภาคกลางก็ขยับเอาละทุกท่าน ลุงเพชรท่านนี้อยู่บ้านครัวดอนทองอำเภอท่างผาท่านใดจะ ไป ซื้อควายลุงเพชรก็มีขายทุกวันนะครับต้องโทรหาท่านตามเบอร์ที่ผมขึ้นก่อนนะครับ พี่วัน เนี่ยฮะพี่ชายเสื้อน้ำเงินเนี่ย ท่านเปิดเขียงใหญ่อยู่บ้านดอนสถานอำเภอปัว ก็ ขายดีครับเขียงพี่วันนะครับขายทั้งวันนะครับยืนขายเนื้อทั้งวันพอดีเป็นทางผ่านขึ้นไปที่ตำบลสกาดก็เลยได้ขายทั้งวันนะครับ เนี่ยฮะซื้อวัวผู้ขายก็พี่เงียมผมบอกราคาซื้อขายกันเลยนะครับคู่นี้นะครับที่ขึ้นไปข้างหน้าเนี่ย คู่ละ 23,000 คู่ละ 23,000 เอา นี่เอาส่วน พี่ชายท่านนี้ก็ซื้ออีกซื้อวัวซื้อควายพี่เงียมอีกเซตหนึ่งนะครับ <laughs> เอา โอ้ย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  ควายก็ยังขายดีอยู่แล้วเหมือนเดิมนะครับควายนะ คู่หลังนั้นควายลุงเพชรนะครับที่จะเอาขึ้นอีกคู่หนึ่งมันจะไหวไหมเนี่ยรถคันเดียวเนี่ย คู่นั้นซื้อ 21,000 แต่ว่าจะเล็กกว่าคู่นี้หน่อย นะ นู่นฮะ คู่นั้นนะครับคู่นั้นซื้อ 21,100 ครับ นี่ แม่ควายออกรัวๆกันเนาะในช่วงท้ายๆนี่ควายออกรัวๆกัน เนี่ยเจ้านี้อีกเจ้าหนึ่งละ โอ้พี่เงียบหมดแล้วมั้งเนี่ย ไหวไหมสี่ตัว ไหวไหมสี่ตัวอ้าว ควายยังยืนหนึ่งใน ภาคเหนือครับควายยังยืนหนึ่งในภาคเหนือ ห้อยกลไปตะเวนซื้อควายที่อีสานได้วัวมาตัวหนึ่ง แม่ตัวนี้เป็นเล่มั่นนะครับ หุ่นกำลังดีเลยนะ หนาดีแต่ลึกนี่ กลางๆนะครับนี่หุ่นแบบนี้สีแบบนี้นะครับ เมตร 3 เมตร 3ขึ้นนะแน่นอนเลย แม่สาวใหญ่ไปพร้อมผสมแม่นี้พี่กลนั่นเปิด 10,000 บาทถ้วนๆนะครับ 10,000 บาทท่านใดหาวัวเลี้ยงอุ้ยเครื่องก็สวย นะ ความลึกไม่มากหุ่นเหมือนม้านะหุ่นเหมือนม้า หุ่นเปรียวๆหุ่นเปรียวๆราคาที่ห้อยกลบ้านบางทองอำเภอเชียงกลางเปิดนะครับ 10,000 บาทครับแม่สาวใหญ่เร่มั่นแม่นี้ นายห้อยวัวนายห้อยควายรายใหญ่สุดของเมืองน่านนะครับนี่ก็คือลุงรันนี่แหละนี่ลุงรันท่านนี้ ลุงรันขายไปกี่ตัวแล้วพ่อ
เกือบ20แล้ว
โอ้โหขายไป <laughs> หมดแล้วมั้งทุกท่านขายไปเกือบ20แล้ว
ตัวเล็กไม่มี
พวกเล็กๆนี่หมดแล้ว เดี๋ยวผมจะถามไอ้ตัวนี้ขายไปเท่าไหร่แบบนี้ตัวแรกเนี่ย
ตัวนี้มัน5ตัวตัวละ 6,500
โอ้ขายไปตัวละ 6,500 แสดงว่ามันอาจจะมีตัวใหญ่แซมด้วย ตัว 6,500 บาทพวกใหญ่ๆยังเหลืออยู่นะครับแต่ขายไปเป็นซาวตัวแล้ว อย่างแม่นี้ขายยังไงลุงรันตัวนี้เท่าไหร่แบบนี้
ตัว 8,000 กว่า
ตัวละ 8,000 กว่าบาทนะครับมีหลายตัวเลย3 5 6 7 ตัวทุกท่านตัวละ
6-7 ตัว
8,000 กว่าบาทนี่นะ โอ้โห
ชุดเล็กขายหมด
พวกเล็กๆน้อยๆนี่ขายหมดแล้วนะครับเห็นพ่นสีกันหมดแล้ว ตัวแม่สาวน้อยอย่างนี้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
3,000
3,000 ทุกท่านโอ้โหตัวนี้น่าซื้อ ตัวนี้น่าซื้อ 3,000 นะครับ เอาเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ลุงรันไว้นะครับ ลุงรันนี่ขายอยู่ที่บ้านขายดีกว่าอยู่ตลาดอีกอะนะครับบ้านท่านอยู่บ้านฝายมูลอำเภอท่างผาลงคอกแล้วก็ พ่อค้าลูกเขียงก็จะไปเลือกเอาวัวท่านที่นั่นนะครับแล้วก็เหลือมาขายที่ตลาดพวกเล็กๆน้อยๆนี่ขายหมดแล้วเป็นซาวแล้วอะเนี่ย 3,000 ที่ท่านว่าคือตัวเนี้ย แม่ มีตัวใหญ่ราคา 8,000 บาทอยู่ 6-7 ตัวนะครับทุกท่านนะไปเลือกเอาได้ครับบ้านฝายมูลอำเภอท่างผาโทรหาลุงรันตามเบอร์ที่ผมขึ้นก่อนนะครับ ผู้หนุ่มน้อยเล่ไทยตัวนี้ถูกที่สุดของพี่งานแล้วนะครับ 3,100 บาท นี่ตัวนี้ <laughs> ผูกจ้องอยู่นี่นะรอลูกค้าอยู่ 3,100 บาท อย่างคู่นี้พี่เขาขายไปแล้วนะครับวันนี้แม่วันนี้พี่งานได้ขายดีนะขายไปหลายตัวเลยครับ อันนี้เป็นคู่แม่ลูก ลูกตัวเมียนะครับลูกเขางามดีนี่ลูกแบบนี้นะลูกออกทาง เป็นเล่ นะครับลูกออกเล่นะครับแม่เขาก็มีเล่ติดมานะครับคู่นี้พี่เขาขายไป10,000 เดียว ลูกตัวเมีย แล้วแบบนั้นนะฮะแม่ไทยเมืองสูงประมาณ 1.15 เมตร ขายไป 6,000 ตัวนี้ขาย 6,000 แต่ว่ามันมีคู่ใหญ่ๆอยู่คู่หนึ่งคือคู่นี้ครับทุกท่านนะแม่นี้นะ แม่นางแม่นี้1.35 เมตร คู่กับแม่ที่นั่นนะยืนเคี้ยวเอื้องหันหน้าหาเราสูง1.35 เมตรเหมือนกันนะครับพี่งาดเปิด 20,000 วัวคู่นี้หน้ามันงามดีนะเป็นหัวจุก เป็น เนี่ยฮะหน้ามันงามดีเป็นวัวลูกผสมบราหมันนะ โอ้โห นี่แบบนี้ครับ ตัวหลังก็หุ่นเดียวกันตัวหลังจะเป็นสีเทาเทาโบด ตัวนี้เป็นน้ำตาลอ้อยแบบนี้คู่ละ 20,000 แต่ว่าคู่ <laughs> ที่มีพรรคพวกเพื่อนฝูง มาขอต่อกันมากที่สุดก็คู่นี้แหละครับ 23,000 คือขอต่อนี่ต่อ อยากเอาแต่ลูกมันอยากเอาแต่ตัวเนี้ย แล้วพี่งัดก็ไม่แยกนะครับไม่ฉีกนะนี่ 23,000 แม่เป็นไทย แม่ไทยลูกเป็นลูกผสม นี่แม่เขานี่ โอ้น่าจะได้เมตร 3ครับ แม่นี้นะเมตร 3แล้วลูกแบบนี้ คงจะประมาณสัก น่าจะอยู่ประมาณ6 เดือนนะวัวน้อยตัวนี้นะ น่าจะอยู่ประมาณ6 เดือน 23,000 เอ้าพี่งัดคือพี่ชายท่านนี้ครับ บ้านแหนตำบลผาตออำเภอท่างผา งัวเซตนี้จะเดินทางกลับไปที่บ้านเชียงแล อำเภอท่างผานะครับแม่นี้แม่เล่สาวเล่ไทยสาวน้อย พี่งัดขายคือคู่แม่ลูกครับขาย10,000 เดียว เอาแยกกันขายครับเนี่ย แสดงว่าแบบนี้แยกกันขายครับ ก็ว่า ลูกมันนี่ขาย 4,000 แม่มันขาย 6,000 ผู้ซื้อก็ท่านนี้นะ <laughs> ผู้ซื้อก็ท่านนี้นะพ่อนานบ้านเชียงแลครับเอาละได้วัว ประมาณนี้ไปพ่อนานช่วงหลังก็หายไปเลยครับหายไปเลย ท่านมาซื้อวัวไปเลี้ยงแล้วก็นำมา ขายเองที่ตลาดได้นะครับ วัวพี่สมเด็จบ้านเชียงยืนอีกเซตหนึ่งนะครับนี่แบบนี้ขายไป 3,000 ขายแล้วนะตัวน้อยเนี่ย 3,000 บาทแต่ตัว แม่เมืองสูงเมตร 15เนี่ยยังไม่ได้ขาย 6,000 บาทครับแบบนี้นะ 6,000 3,000 ขายไปส่วนตัวนี้ก็ยังอยู่เหมือนกัน 8,000 ครับตัวนี้ผมว่าอ้วนดีนะ แม่นางแม่นี้อ้วนดีนะผมว่านะ มาต่อไปทำเนื้อน่าจะเหมาะอยู่ 8,000 เนี่ย เอา ส่วนตัวนั้นพี่เขาก็มีพ่อค้าให้ 6,500 ตัวนั้นแต่พี่เขาไม่ขาย 6,500 ตัวนี้ 8,000 ยังอยู่นะครับไอ้ 3,000 นี่ขายไปแล้วแล้วตัวนี้ 6,000 บาทเจ้าของงัวพี่สมเด็จบ้านเชียงยืนตำบลยมอำเภอท่างผาครับ เอาล่ะทุกท่านในช่วงท้ายๆนี่เดี๋ยวผมจะ ขอลาทุกท่านด้วยบรรยากาศการซื้อขายในแบบ ยาวๆกันสักนิดหนึ่งนะครับนี่พี่หลองฮะ พี่หลองพี่ชายเสื้อสีขาวที่กำลังเอาวัวขึ้นรถนี่ครับนี่ก็เพื่อนผมเองฮะนายกดิ่ง <laughs> ท่านเป็น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดูพงหรือตำบลพงอำเภอสันติสุข ตำบลศูนย์กลางของอำเภอสันติสุขแล้วก็ทำเขียงเนื้อไปด้วยนะครับ ทำผสมเทียมวัวไปด้วย เดี๋ยวลองถาม นายกดิ่ง นายกทุกวันนี้ยังผสมเทียมอยู่ไหม ผสมเทียมหมอแล้วนะ วันนี้มาซื้อวัวไปทำเขียงเอามาซื้อวัวไป ลงเขียงตัวเองนะครับท่านทำเขียงนะเอา ได้วัวพี่ตู่ไปตัว ไอ้ตัวดำเมื่อเช้าเปิดอยู่12,000ขายจริงก็คงจะหย่อนพอสมควรแล้วครับตัวนี้นะ ดีๆฮะ นี่ ส่วนฝั่งนี้นี่ ก็งัวลุงรันฮะงัว ไอ้ตัว3,000ขึ้นรถไป ไม่แน่ใจว่าเจ้านี้เอากี่ตัวนะครับ เอานี่ลุงรันเดี๋ยวลุงรันไปดูลุงรัน ของบัวส่งลูกค้าใน ก่อนที่จะได้ลาทุกท่านไปนะครับเดี๋ยวขึ้นมุมสูงเลย โอ้ลุงรันเนาะ มาประมาณ35ตัวขายไป20ตัวลุงรันนี่ลุงรันท่านนี้ขายดีทุกนัดทุกสัปดาห์เลย คือลุงรันท่าน เป็นคนที่ต่อง่ายครับต่อง่ายถ้าพอได้ท่านก็ปล่อยปล่อยปล่อยอย่างเงี้ยก็เลยได้ขายดีกว่า เจ้าอื่นๆหน่อยนะนี่ลุงรันท่านนี้ เน้นจำนวนลุงรันอะเน้นขายเยอะๆนะครับเน้นขายจำนวนไว้เอามีผู้ช่วยด้วย เอาใจช่วยพี่เข้ากันนะ ไปใกล้กว่านั้นก่อนเด้อลูกพี่ เอา ฟับ ลุงรันก็จะคล้องด้วย เอาไม่แน่ใจลุงรันจะคล้องตัวไหน นะลูกค้าเจ้านี้คงจะเอาหลายตัวเนี่ยเอาเรียบร้อยได้แล้วตัวนู้น ตัว 3,700 บาท ไป โน่น เอาช่วยกันดึงครับ ช่วยกันดึง นะครับไม่แน่ใจใครเป็นผู้ซื้อนะครับโอ้ยโน่น เอาได้อีกหนึ่งตัวแล้วนี่นะน่าจะเป็นเจ้าเดียวกันตัวนี้นะถูกสุดของลุงรันที่ขายวันนี้คือ 3,000 นะครับตัวที่ลุงรันชักกระเยกอยู่นี่นะ เดี๋ยวรอก่อนรอบนรถเคลียร์ก่อน ดูกันสบายช่วงท้ายตลาดนะวันนี้ก็ ตลาดเล็กๆแบบ ตลาดวัวในเมืองน่านนี่ก็พอได้ขายครับพอได้ขายแต่ราคาก็ ดูอ่อนแล้วก็ราคาที่ขายจริงๆก็ไม่ค่อยดีทุกท่าน แล้วก็ถามพี่ๆที่เดินทางมาจากฝั่งในเมืองนะครับวันนี้หลายคนที่เดินทางมาก็บอกว่าตลาดน้องเต่าก็ ราคาก็ไม่ดีเหมือนกัน ราคาก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับพ่อค้าต่างจังหวัดมาก็ไม่สู้ราคาว่าอย่างนั้นนะครับถามพี่เกียงถาม พี่ผู้ใหญ่วัดนะครับเอาทุกท่านวันนี้พี่ต้อมคนเห็นน่านขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับ เนี่ยฮะ วันนี้ก็ พอได้ขายกันก้อมแกล้มพอได้ขายกันก้อมแกล้มแต่ว่าราคาที่ได้ขายไม่ค่อยดีเลยครับ คู่งามๆแบบนี้ยังอยู่นะครับของพี่ห้อยตู่ 24,000 บาทคู่แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับคู่เล่ วันนี้ขอบคุณทุกท่านจริงๆสำหรับการติดตามช่องพี่ต้อมพบกันใหม่สัปดาห์หน้าพี่น้องสวัสดีครับ